สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวกันย์นะคะ มีโชคเรื่องของการเงิน เรื่องของโอกาสในการทำงานนะคะ งานนายหน้านะคะ งานซื้อมาขายไป การค้าขายสินค้านำเข้าส่งออกต่างๆ รวมทั้งเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ การ โอนหรือขายที่ดินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของแม่ค้า แม่ค้า แม่ขายนะคะ ก็จะทำเงินให้คุณได้มากขึ้น ซื้อมาขายไปคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ได้ ผลประกอบการกลับมาที่ลงตัว ใครที่เป็นพนักงานประจำนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่จะต่อรองนะคะ หรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของปรับฐานปรับเงินเดือนให้มีเงินเดือนที่สูงขึ้น สมน้ำสมเนื้อมากขึ้นก็ได้นะคะ เรื่องของธุรกิจนะคะ เริ่มจากธุรกิจเล็กๆ จนถึงธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่วางแผนขยับขยายได้เป็นอย่างดี ชาวกันมีเกณฑ์ได้รับโอกาสเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของเงินทองก็มีเกณฑ์ได้รับเข้ามาได้ง่ายเกิดโชคลาภนะคะ เรื่องของโชคลาภฟุกๆ เงินที่เป็นจ็อบแล้วได้เงินก้อนเงินกำไรเข้ามา ใครที่เป็นนายหน้าเป็นนักแสดงต่างๆ ช่วงนี้ก็ถือว่าโดดเด่นในการเจรจาในการต่อรองนะคะ สุขภาพนะคะ ความเครียดเรื่องงานมีเข้ามาบ้าง ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ทำให้ต้องเครียด เพราะฉะนั้นก็ให้หาเวลาผ่อนคลายท่องเที่ยวบ้างนะคะ เนื่องจากทำงานมาหนักแล้วนะคะ ก็หาโอกาสพักผ่อนดูแลตัวเอง คนโสดสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้พบคู่จากการทำงาน ถ้ามีคนแอบปิ๊งแอบปลื้มอยู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ความรักจะเบ่งบานมากขึ้น ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็จะมีความหวานชื่น มีโอกาสได้ตั้งครรภ์ มีสมาชิกเพิ่ม หรือมีเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะ มีการแบ่งเวลาทานข้าวนอกบ้าน หรือว่าดูแลกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ